ตื่นได้แล้ว ใครเล่าร้องขอมาหนึ่งพันชาติอยากไปโลกพระศรีอารย์ รู้เฉยๆไม่เกิดประโยชน์ควรแอคติ้งกระทำด้วย กระทำอะไรหรอ ใจแสงให้ได้ ก็แค่สุขทุกประการไงครับ หากยังสุขไม่ได้เธอจะยังอยู่มิติโลก สามดี เข้าใจยัง หูตาทิพย์ถอดจิตรู้มิติจิตต่างดาวมากมาย แต่ทุกข์อยู่คุณผิดทางนะ เปลี่ยนกายแสงละเนื้อสัตว์ คือครบทุกบารมี สามสิบ ทัศในมิติ สี่ดี แห่ง สามสิบเอ็ด ภพ เมตตากรุณา รู้ธรรมละเนื้อสัตว์ เปลี่ยนกายแสงได้แล้ว ถ้าต้องการไปโลกใหม่จริงๆ ทิ้งข้ออ้างรู้เยอะเหตุผลมาก เปล่งจิตเมตตา รักไร้เงื่อนไขข้ออ้างตนเองติดรสชาติ ละเนื้อสัตว์เป็นเพียงกุศโลบายให้เราเปล่งจิตเมตตากรุณายกจิตเทียบเสมอโลกใหม่ให้ได้ ก็รู้นี่ เนื้อสัตว์พลังงานลบหนักทึบตัน แรงอาฆาตเจ็บกลัวของเนื้อสัตว์ เขาค่อยลากเราลงหลุมพรางในมายาโลกทุกมื้ออาหาร ให้เราจมอยู่กับสสารวัฏ ให้คอยเป็นทาสปั่นพลังงานให้กับโลกและจักรวาล จิตญาณชั้นสูงเขาพูดไพเราะเกิน จิตเราหยาบกระด้างเกิน ใช้ความรักนำพามันเข้าไม่ถึง ไม่ได้คิดจะละเนื้อสัตว์ ต้องให้ผมที่รู้ใจคนนี้ล่ะ มันต้องกระแทกตีจิตตื่น ใครอ่านเหมือนโดนบังคับให้กิน นั้นไม่ใช่ข้อความ ผมเป็นเพราะจิตมโนทำสำนึกภายใน คุณเองนั่นล่ะ เรียกร้องเองต่างหาก ฟังเขาบ้าง ใครกันเล่า ต้านผัก ย้ำ ใครเปลี่ยนใจแสง กายแสงไม่ได้ ก็ไปโลก ห้าดี ไม่ได้ เพราะเมตตาศีลมันไม่เสมอกัน รู้ไม่ทำ ก็ไปบ่ได้เด้อ รู้หรือยัง ขอบคุณข้อความจากโดมอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความ หากข้าพเจ้าได้สื่อไป ทำให้พี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบบิดวบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ